ช้างสานฝันเยาวชนไทย มอบให้เพื่ออนาคต กับช้างโมบายฟุตบอลคลินิกปีที่ 11 นำโค้ชระดับไลเซนส์รับรองมาตรฐานโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ลงสนามถ่ายทอดทักษะฟุตบอลให้กับน้องๆอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะการรับส่งบอล การเลี้ยงบอล การครองบอล การยิงประตู ผู้รักษาประตู และการเล่นแบบ Small Size Game พร้อมปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนที่มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างเคร่งครัด 1. เปิดรับสมัครเยาวชนไม่เกิน 250 คนต่อแห่ง โดยจะต้องลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้าเท่านั้น 2. จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม และแสดงใบรับรองการฉีดวัคซีนก่อนเข้าสนาม 3. จะต้องนำผลการตรวจ ATK ภายใน 48 ชั่วโมง มาแสดงในวันจัดกิจกรรม จึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ 4. ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสนามฟุตบอล หากเกิน 37.5 องศาเซลเซียส จะไม่อนุญาตให้เข้าร่วมการฝึก 5. ลงทะเบียนก่อนเข้าสนามทุกครั้ง ผ่านระบบไทยชนะ 6. เว้นระยะห่างระหว่างการฝึก โดยแบ่งกลุ่มการฝึกออกเป็น 6 ฐาน เพื่อลดความแออัดในสนาม ในปีนี้ช้างโมบายฟุตบอลคลินิกได้เดินทางไปมอบความสุข พร้อมถ่ายทอดทักษะฟุตบอลอันเต็มเปี่ยม ให้กับน้องๆเยาวชน 20 แห่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อสร้างรากฐานและพัฒนาสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต ซึ่ง 11 ปีที่ผ่านมา เราได้เดินทางไปแล้วทั้งสิ้น 67 จังหวัด และมีเป้าหมายที่จะจัดกิจกรรมให้ครบทั้ง 77 จังหวัดในปีหน้า นอกจากนี้ช้างยังได้สร้างรากฐานที่มั่นคง จัดตั้งช้างฟุตบอลคอมมูนิตี้ ศูนย์ฝึกฟุตบอลภายใต้การสนับสนุนจากเครื่องดื่มตราช้าง 5 แห่งทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลหินโคนอะคาเดมี่จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ฝึกฟุตบอลม่อนแจ่มคริส FC จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ฝึกฟุตบอลแม่โมก FC จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ฝึกฟุตบอลชุมชนบ้านบุเปลือย จังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์ฝึกฟุตบอลบินหลาอะคาเดมี่จังหวัดสงขลา สำหรับช้างโมบายฟุตบอลคลินิกในปีต่อไปจะเริ่มต้นที่ใด ติดตามได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ThaiBev ThaiTalent และ www.thaibevthaitalent.com